ในการเล่นเกม ส่วนใหญ่เรามักจะได้รับบทเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเองอย่างแกรอโอลิเวียจากเกม The Witcher หรือจะเป็นบทบาทในฐานะผู้บัญชาการอย่างด็อกเตอร์จากเกม Arknights สำหรับเกม Honkai Impact 3 ก็ไม่ต่างกันครับ เราจะได้รับบทเป็นกัปตัน แต่ความต่างจากเกมอื่นๆอยู่ตรงที่ กัปตันของเราจะไม่มีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักเลย แต่เรื่องราวของกัปตันจะไปอยู่ในส่วนของอีเวนต์แทน สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเวอร์ ในคลิปนี้จะขอนำเสนอข้อมูลของกัปตัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะความสามารถ รวมถึงเรื่องราวอีเวนต์สำคัญๆที่เกี่ยวข้องกับตัวกัปตัน โดยข้อมูลทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายส่วนทั้งมังงะ ตัวเกม รวมถึงข้อมูลของเกมด้วย หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กำลังใจให้ผมด้วย เชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับ Captainverse คืออะไร Captainverse หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า Cap Basilia Adventure เป็นเรื่องราวของกัปตันจากเกม Honkai Impact 3 โดยมีการเล่าผ่านอีเวนท์ที่มีการปล่อยออกมาเป็นระยะระยะ แม้ว่าเรื่องราวของกัปตันจะไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกันกับในเรื่องหลักของเกม แต่เราก็ได้ยืนยันแล้วว่าเรื่องราวของกัปตันอยู่ใน setting เดียวกัน จากฉากที่ออโต้เปิดภาพของลิต้าโรสไวในบทที่ 17 เรื่องราวของ Captainverse นั้นค่อนข้างซับซ้อน แต่หลักๆมันคือการเดินทางในทะเลควอนต้าเพื่อค้นหาบางอย่าง สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของทะเลควอนต้ารวมถึงต้นไม้จินตภาพ ผมจะขึ้นลิงก์อธิบายไว้ให้ครับ กัปตันคือใคร ในตอนแรกกัปตันเป็นเพียงอวตารของผู้เล่น สังเกตจากวิธีที่ไอจังทักทายเราเมื่อเปิดเกม แต่เมื่อเกมเปิดให้บริการมาได้สักระยะ ก็ได้มีการขยายในเรื่องของ Captainverse จนกัปตันมีตัวตนและมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง ลักษณะของกัปตัน เขาเป็นคนที่ดูฉลาด เป็นชายผิวขาวสูงประมาณ 170 เซนติเมตร มีรอยไหม้บริเวณน่องที่เกิดจากการฝึกหลบหลีกกับบอเนีย ส่วนเรื่องที่ใส่แว่นหรือเปล่า มันจะมีฉากในอีเวนต์ Stygian Boom ที่มีแว่นตาอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของกัปตันหรือเป็นของใคร และสุดท้ายเรื่องของสีผม ถ้าจาก cutscene ในอีเวนต์ผมไม่เห็นฉากที่จะ confirm ว่าเป็นสีผมสีอะไร ส่วนไอ้หนุ่มหัวแดงที่ใช้ในการทำมีมไปทั่วคอมมู เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมาจากมังงะสีช่อง จนกลายเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกันว่ากัปตันนั้นผมสีแดง กัปตันจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการของยานไฮเปอร์เดียน ก็แทนที่บทบาทของฮิเมโกะในเรื่องหลักนั่นแหละ เขาเป็นคนใจดีร่าเริงชอบเล่นมุกตลกทุกครั้งที่มีโอกาส เขามักถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ต่อสู้ แต่จะเป็นผู้บังคับบัญชาและคอยเฝ้ามองเท่านั้น เหมือนอย่างที่ด็อกต้าจากเกม Arknights หรือจะเป็นเซนเซจากเกมบัวไคทำ แต่เมื่อเขาได้รับโอกาสในการต่อสู้ เขาแสดงให้เห็นว่ามีความชำนาญในการใช้มีดมากเลยทีเดียว อ้างอิงจากบรเนียที่บอกว่าเขาน่าจะใช้ไทจุสึได้ดี นอกจากนี้ตำแหน่งของกัปตันในซิกชอยังไปได้ไกลกว่าฮิมิโกะซะด้วยซ้ำ ในเรื่องของฐานะนี่ใกล้เคียงกับฟูกะหรือดูรันดอลเลย และยังเคยได้รับภารกิจลับจากออตโต้ซึ่งก็เป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการคืนชีพคาเรนเหมือนเช่นเคย โดยระหว่างที่ดำเนินภารกิจมาได้สักพัก กัปตันก็จะมีความจริงจังในการทำภารกิจมากขึ้น มีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น เอาง่ายๆว่าจนกลายเป็นคนที่มีทักษะการโกหกที่สูงมาก หรือเรียกว่าตอแหลเก่งเลยก็ว่าได้ แต่ภายใต้ความเหลี่ยมของกัปตันก็ยังแสดงให้เห็นถึงความใจดีและความเสียสละต่อพวกพ้องอยู่เสมอ แต่อยู่ๆชีวิตกัปตันก็พลิกผัน หลังจากที่ถูกคู่หูคู่ฮาดึงตัวไปเพื่อแก้ไขปัญหา Time Loop ซึ่งจะอยู่ในอีเวนต์ Honkai Kingdom และในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์นี้จะทำให้เราได้ยินชื่อของ Mr.Assassin ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ทำให้ Captainverse เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก กัปตันมีความสามารถที่เรียกว่า Consciousness Mapping ความสามารถนี้จะช่วยให้เขาสามารถย้ายจิตสำนึกไปยังจุดต่างๆของเวลาและจักรวาลได้ โดยในตอนแรกความสามารถนี้ทำให้กัปตันเห็นเพียงจุดต่างๆของจักรวาล หลังจากที่ได้เรียนรู้พลังของตัวเองไปสักพัก เขาก็สามารถใช้งานมันได้มากขึ้น เช่น ใช้มันเพื่อ map เข้ากับสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลที่เขาต้องการจะเข้าไป แทนที่จะใช้ร่างกายของตัวเอง รวมทั้งตั้งกฎเกณฑ์ว่าเมื่อใดที่จะสิ้นสุดการ map และจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เหมือนอย่างในหลายๆอีเวนท์ที่เราได้เห็น Mr.Assassin และ ferryman Mr.Assassin คือชื่อที่จูกัดเหลียงหรือเทลิของเบ้งมอบให้ตัวกัปตันตอนที่อยู่ในร่างของคนคนหนึ่งจากอีเวนต์ Honkai Kingdom Zero ส่วน ferryman ก็น่าจะเป็นกัปตันอีกคนหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น Mr.Assassin ในอนาคต หรือจะเป็นกัปตันจากจักรวาลคู่ขนาน ผมหาข้อมูลของหมอนี่ได้น้อยมาก แต่ที่รู้แน่ๆ เป้าหมายของ ferryman คือการตามหา core ของจักรวาลต่างๆ หรือ Ether Anchor แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตามหาไปทำไม หรือมีแผนการทำอะไรกับจักรวาลฟองสบู่และทะเลควอนต้าอันนี้ยังไม่รู้ โดยในบางอีเวนต์จะมีฉากที่ลูกเรือของ Mr. Assassin กับ ferryman ได้มาปะทะกัน ในส่วนของลักษณะนิสัยของ ferryman จะเป็นคนค่อนข้างเข้มงวด โหดร้าย และไม่ใจดีเหมือนอย่าง Mr. Assassin ดูอย่างลูกเรือในกลุ่มเนี่ยตัวตึงกันทั้งนั้น สรุปง่ายๆในตอนนี้ Captainverse จะมีอยู่ 2 กลุ่ม คือกลุ่มของ Mr. Assassin หรือกัปตันคนที่เราได้เล่นในอีเวนต์เป็นหลัก ที่จะประกอบไปด้วยเทลลี่คงเบ้งลิต้าคนสวย อสุกะ และโบนนี่ ส่วนกลุ่ม ferryman จะมีเดลต้า ยาเอะคาซุมิ แล้วก็โรซ่ากับลิเลีย ที่เดลต้าไปจับมาเพิ่มมานะ เหตุการณ์สำคัญของกัปตันเวิร์ส Sanguine Night อีเวนต์นี้จะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกัปตันเวิร์สเลยก็ได้ โดยในเรื่องจะมุ่งเน้นไปที่กัปตันพยายามจะช่วยเหลือลูน่ากินเด็ดหรือเทลลี่แวมไพร์จากชะตากรรมของตัวเธอ แม้ว่าสุดท้ายจะล้มเหลว แต่กัปตันก็ได้รู้ว่าโลกนี้ถูกสร้างขึ้นจากพลังของกุญแจดอกที่ 2 เป็นหนึ่งในการทดลองของออตโต้เพื่อหาวิธีช่วยเหลือคาเรน โดยเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนตาบาปที่วนเวียนอยู่ในจิตใจของกัปตัน การที่ไม่สามารถช่วยเทริซ่าได้ส่งผลต่อจิตใจของเขา และทำให้ทุกครั้งที่เขาเจอกับเทริซ่าในจักรวาลฟองสบู่อื่นๆ กัปตันจะมีความมุ่งมั่นในการปกป้องเทริซ่ามากเป็นพิเศษ Honkai Kingdom เป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่มีความสำคัญมากที่สุดใน Captainverse อีเวนต์นี้เริ่มต้นจากแฝดคู่หูคู่ฮาได้อัญเชิญกัปตันเข้าสู่โลกที่กำลังเกิดสงครามระหว่าง3อาณาจักร สงครามครั้งนี้มีเป้าหมายในการแย่งชิงอุปกรณ์ขอพร ในตอนท้ายหลังการขอพร กัปตันถูกแบ่งเป็น2ร่าง และถูกวาร์ปไปยังอีเวนต์ออสดิฟเตอร์ ส่วนเทลิคงเบ้งถูกวาร์ปมาที่เดียวกัน แต่มาก่อนกัปตันถึง3ปี ออสดิฟเตอร์ อีเวนต์น่ารักสุดกาวแต่มีความสำคัญใน Captainverse เหตุการณ์นี้เกิดจากความปรารถนาของกัปตันที่อยากให้ทุกคนเจอฉากจบที่มีความสุข ทำให้เกิดโลกต่างๆในอีเวนต์ขึ้นมา เพราะกัปตันที่เราได้เล่นมีประสบการณ์ในการจากลาที่โหดร้ายเหมือนอย่างในเรื่องหลัก และกัปตันที่แยกเป็น2ร่างจากอีเวนต์ Honkai Kingdom ก็ได้รวมเป็นหนึ่งก่อนที่จะเจอกับเทลิคงเบ้ง หลังจากที่เจอกับเทลิคงเบ้งทำให้เราได้รู้ว่า เทลิคงเบ้งเคยเจอกับกัปตันมาก่อนในอีเวนต์ Honkai Kingdom Zero เมื่อ 1,000 ปีก่อน และได้ให้ชื่อกัปตันว่า Mr.Assassin ในตอนจบของอีเวนต์เทลิคงเบ้งได้เปิดค่ายกลบนหอคอยเพื่อส่งทุกคนกลับไปยังโลกของตัวเอง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีเวนต์ในตำนานหลังจากที่ผู้เล่นแซวว่า ทุกอีเวนต์ใน Honkai Impact 3 เป็นอีเวนต์ปล่อยสมองพักผ่อนจากในเรื่องหลัก อีเวนต์นั้นก็คือ The Day You Vanish with the Star หรือชื่อไทยก็คือ วันที่เธอหายไปกับหมู่ดาว
光が強すぎから忘れてこの星と。
The Day You Vanish with the Star สรุปอีเวนต์นี้แบบสั้นๆ มันคือ Steins Gate ครับอนิเมะไซไฟที่ผมชื่นชอบมากที่สุด เดาว่าผู้สร้างน่าจะได้แรงบันดาลใจมาออกแบบเนื้อเรื่องไม่มากก็น้อย โดยอีเวนต์เริ่มต้นจาก 3 ปีที่เทริคงเบ้งหายตัวไปในอีเวนต์ก่อนหน้า ผนึกของฮูโดคายออกส่งผลให้ลิต้าต้องแลกชีวิตเพื่อกำจัดมัน เทริจึงคิดจะล้างแค้นอีก2อาณาจักรที่ไม่ยอมมาช่วย แต่ประเด็นสำคัญของอีเวนต์นี้มันอยู่ที่ ช่วงเวลาที่เธอหายไปถึง 3 ปี ส่งผลให้จักรวาลฟองสบู่แห่งนี้ไม่มีข้อมูลของตัวเธออีกต่อไป เทริคงเบ้งจึงถูกมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม โลกใบนี้จึงพยายามที่จะกำจัดเธออย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่ากัปตันของเราไม่มีทางยอมให้เทริตายอย่างแน่นอน กัปตันจึงย้อนเวลาไปในอดีตด้วยเทล่าซีโร่เพื่อหาทางช่วยชีวิตเทริคงเบ้ง แต่การจะต่อสู้กับชะตากรรมนั้นมันไม่ง่าย กัปตันของเราติดอยู่ในลูปเวลาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพื่อช่วยเหลือเทริคงเบ้ง กัปตันของเราได้เจอการตายของเทริมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายกัปตันก็ทำสำเร็จ และเป็นการจบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์ Honkai Kingdom อันยาวนาน นอกจากนี้เป้าหมายของกัปตันหรือ Mr.Assassin ของเราก็ได้ถูกบอกเอาไว้ในตอนท้ายของอีเวนต์ว่า เป้าหมายของเขาคือการตามหาอะไรบางอย่าง ที่ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ มีเพียงเวลาที่จะบอกได้ว่าเป็นเรื่องถูกหรือผิด ส่วนเรื่องตามหาคนขึ้นยานอันนี้เป็นของแถมตามอารมณ์พี่เขาแหละ Honkai Kingdom Zero ในอีเวนต์นี้จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เทลิขงเบ้งเจอกับกัปตันครั้งแรกได้ยังไง เธอสามารถมีอายุเกิน 1,000 ปีได้ยังไง รวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆของกัปตันที่ส่งผลไปยังเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์ Honkai Kingdom ซังกะซาก้า เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของกัปตัน ferryman โดยในอีเวนต์นี้จะเป็นเรื่องราวของยาเอะคาซึมิ ที่ตามหาเซกติรูน ตามคำแนะนำของ ferryman เพื่อฟื้นพลังรักษาเลด และเป็นอีเวนท์ที่ยาเอะคาซึมิถูกดึงเข้ากลุ่มของ ferryman อย่างเป็นทางการ Rosemary Floriograph หลังจากเหตุการณ์ของอีเวนต์ The Day You Vanish with the Star กัปตันได้เข้าสู่โลกใบใหม่โดยเป็นโลกที่อยู่ในธีมของนักสืบแบบเชอร์ล็อกโฮม กัปตันจะได้รับบทเป็นโคนันดอย เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในอีเวนต์นี้คือ เราได้รับรู้ถึงพลังของลิต้าฟอเรนโรสแมรี่ ว่ามีพลังคล้ายกับกัปตันในการ map จิตสำนึกเข้าไปยังตัวตนต่างๆในจักรวาลฟองสบู่ได้ ไม่ใช่ฉากนี้นะ Arc Lightbound เป็นอีเวนท์ที่โบนี่ได้เข้าร่วมกลุ่มกับ Mr.Assassin โดยที่กัปตันไม่ได้เชิญ แต่โบนี่จะได้เจอแค่เทลิขงเบ้งที่เฝ้ายานอยู่ณขณะนั้น เนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับโบนี่ที่พยายามหนีออกจากเมืองอาร์ค โดยสิ่งสำคัญในอีเวนต์นี้คือ การปะทะกันระหว่างลูกเรือของกัปตัน Mr.Assassin และ ferryman เพราะยาเอะคุซุมิต้องการจะเก็บ Ether Anchor จากจักรวาลฟองสบู่แห่งนี้ แต่ถ้าฝั่ง ferryman ไล่เก็บ Ether Anchor แบบนี้ก็เหมือนกับการไล่ทำลายจักรวาลฟองสบู่เลยนะ Festival Seaside Amusement Park อีเวนต์จับโปเกมอนสุดกาวที่น่าจะเกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับอีเวนต์ Arc Lightbound แต่แน่นอนว่าของเด็ดมันอยู่ที่ท้ายอีเวนต์ตามสเต็ป หลังจากที่กัปตันตื่นขึ้นมาจากการ map ลิต้าได้พูดบางอย่างกับกัปตันที่ชวนงง แล้วกัปตันจึงได้พบกับโบนี่ เขาขอให้โบนี่ตามหาคนคนหนึ่งที่เธอกำลังรอเขาอยู่ เขากำลังจะพูดชื่อและอีเวนต์ก็ได้จบลงตรงนั้น ตัดจบแบบละครไทยมากแม่เจ้า ส่วนคนคนนั้นเป็นใคร ถ้าให้เดาก็ คนนี้หรือเปล่านะ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของกัปตัน จะเห็นได้ว่าถึงตัวเนื้อเรื่องในหลายอีเวนต์จะดูกาว แต่มันจะแฝง core หลักของ Captainverse มาบ่อยๆ ถ้านับความน่าสนใจเนี่ย ผมว่าไม่แพ้ในเรื่องหลักเลย ถึงเราจะยังไม่ค่อยรู้อะไรมากก็เถอะ ต้องขอยอมรับว่าเป็นคลิปที่ทำข้อมูลยากมาก ซอสก็ไม่ค่อยจะมี เพราะผมได้เล่นไม่กี่อีเวนต์ด้วยแหละ ถ้าผมพลาด detail ในส่วนไหนหรือพูดอะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันไปได้ครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye